สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวคลิปวิดีโอของFacebook นะครับผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ KM-social ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ อยากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผม คลิกเข้าไปเพื่อนก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนี้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะ เลือกในส่วนของ Facebook ได้เลย เลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ในส่วนของเพิ่มยอดวิวได้เลยนะผมเอาตรงนี้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์ไป Copy ลิงก์คลิปวิดีโอ Facebook เนี่ยเพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวได้เลยนะเอาเป็นคลิปนี้นะตอนนี้อยู่ที่2วิวเองเท่านั้นนะคลิกเข้าไปนะ แล้วก็ Copy ในส่วนของปุ่มแชร์ตรงนี้นะคลิกเข้าไปจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ คัดลอกลิงก์แล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะผมเพิ่มคนดูไปสัก500คนแล้วกันนะครับแล้วกดสั่งซื้อเลยนะผม คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อให้บอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนตรงนี้เลขรหัสออเดอร์นะผมตรงกลางรายละเอียดต่างๆนะผมด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสถานะรอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี3ช่องทางการเติมเพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code True Money Wallet หรือว่า Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างเงี้ยเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆออกมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตัวไปได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมหนังเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ500 บาทเราสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผม มีซีรีส์เพื่อนเรื่องมากถึง400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะ ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของ Facebook เพิ่มยอดวิวที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วต้องเข้าไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่2วิวลองกด refresh ดูเลยนะ ลองกดไปดูนะผม เดี๋ยว ยังไม่เพิ่มนะผมยังรอสักพักหนึ่งนะผมแต่ว่ากำลังทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเป็น3วิวแล้วผมก็รออีกสักพักหนึ่งนะผมยอดวิวของเราก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวผมจะรอไปสักครู่หนึ่งนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดวิวของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมก็ไม่ถึง5 นาทีเลยนะผมยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นเลยนะผมเว็บไซต์ KM-social ของผมนะผมก็สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรของเพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram นะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ